สืบเนื่องจากการที่ทาง สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับ เป็นเลขาในของคณะกรรมการน้ำแห่งชาติ เราก็ได้มีการเสนอในเรื่องของมาตรการรับมือฤดูฝนนะครับ คณะกรรมการน้ำแห่งชาติก็ได้มีการเห็นชอบไปตั้งแต่เดือนมีนาคมนะครับ แล้วก็มีมติครม.ออกมาให้หน่วยงานทุกหน่วยงานไปถือปฏิบัติทั้งในเชิงเตรียมการและก็ในเชิงป้องกันต่างๆนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยเราก็มีคาดการณ์ในเรื่องหลาย ๆ พื้นที่ที่มีแนวโน้มที่มีความเสี่ยงในเรื่องของอุทกภัยในปีนี้นะครับ ประกอบกับในส่วนของทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเนี่ยก็เป็นฝ่าย เลขาของคณะกรรมการแม่น้ำโขงแห่งชาติไทยนะครับ ก็เป็นตัวแทนเข้าไปอยู่ในเวทีของ MRC หรือคณะกรรมการแม่น้ำโขงซึ่งมี 4 ประเทศด้วยกันนะครับ ก็มีไทย สปป.ลาว เวียดนาม กัมพูชานะครับ ทางสำนักงานเลขาธิการแม่น้ำโขงนะครับ ก็ได้มีหน่วยงานที่เป็นศูนย์ การบริหารจัดการน้ำแล้งและอุทกภัยนะครับ ก็ได้มีการคาดการณ์และก็ประเมินสถานการณ์น้ำในฤดูฝนในปีนี้นะครับ ว่าในช่วง กรกฎาคมสิงหาคมมีแนวโน้มที่น้ำโขงนะครับ จะล้นตลิ่งในฝั่งประเทศไทยและก็สปป.ลาว แล้วก็ลงไปที่ทาง กัมพูชาบางส่วนด้วยนะครับ โดยในส่วนของประเทศไทยก็จะมี 4 จังหวัดด้วยกันนะครับ ตั้งแต่จังหวัดหนองคายนะครับ บึงกาฬ นครพนม แล้วก็มุกดาหารนะครับ ดังนั้นนะครับในส่วนนี้เนี่ยทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับ ก็ได้เข้าประชุมในเวที ประชุมผู้บริหารระดับกระทรวงหรือเทียบเท่า ซึ่งมีท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านแพทองธารชินวัตรนะครับ เป็นประธานในการประชุมในครั้งนั้นเมื่อ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็ได้มีการที่เสนอในประเด็นนี้ด้วยนะครับ ว่าสถานการณ์น้ำโขงในปีนี้ แนวโน้มที่จะมีโอกาสที่จะล้นตลิ่งได้นะครับ ดังนั้นในส่วนของทางสทนช. ก็ได้ดำเนินการ คู่ขนานมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ในการที่จะขอประชุมทวิภาคีกับทางสปป.ลาวนะครับ ที่จะร่วมกันพิจารณาในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำโขงอย่างเป็นระบบนะครับ ตรงนี้เนี่ยทางลุ่มน้ำเนื่องจากในประเทศสปป.ลาวเองก็มีในเรื่องของลำน้ำสาขานะครับ ที่มีอ่างเก็บน้ำที่เป็น สำหรับในเรื่องของการผลิตกระแสไฟฟ้าจำนวนมากนะครับ ในส่วนของประเทศไทยเองก็มีลำน้ำสาขาที่จะลงน้ำโขงเช่นเดียวกันนะครับ ที่จะเป็นการที่จะทำงานร่วมกันนะครับ โดยที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีก็เป็นห่วงในเรื่องนี้นะครับ ก็เลยได้ฝากทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ที่จะติดตามสถานการณ์ แล้วก็บูรณาการข้อมูล นะครับ ที่จะแจ้งเตือนนะครับ ที่จะทำงานร่วมกันกับทาง 4 จังหวัดริมโขงที่มีโอกาสเสี่ยงในส่วนนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก็จะไม่ใช่เป็นแค่ 4 จังหวัดนี้เท่านั้นนะครับ ก็จะรวมถึงจังหวัดสกลนครและอุดรธานีด้วย เนื่องจากเป็นพื้นที่ต้นน้ำที่จะลงมาในของเกี่ยวพันในจังหวัดของนครพนมกับทางท้องถิ่นด้วยนะครับ ก็ได้มี การนำเสนอข้อมูลนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องชื่นชมนะครับว่าจังหวัดบึงกาฬก็ได้มีการดำเนินการเป็นไปตามมาตรการรับมือฤดูฝนนะครับ ในลักษณะที่เป็นเชิงรุกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุกับในแต่ละอำเภอไปแล้วนะครับ แล้วก็มีการเตรียมพร้อมเครื่องจักรเครื่องมือนะครับ แต่อย่างไรก็ตามในเรื่องของข้อมูลในเรื่องของแนวโน้มสถานการณ์ในเรื่องของน้ำโขงจะล้นตลิ่งวันนี้เราก็ได้มีการที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่จะให้จังหวัดไปดำเนินการเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งทราบว่าพรุ่งนี้ทางจังหวัดก็จะมีการเรียกประชุมทันทีนะครับ ในลักษณะที่เป็น เชิงป้องกันนะครับ สิ่งหนึ่งที่จำเป็นที่สำคัญก็คือว่าจะต้องพิจารณาในเรื่องของพื้นที่เปราะบางนะครับ ว่าจะทำอย่างไรในเรื่องของการที่จะป้องกันพื้นที่เปราะบาง ไม่ว่าจะเป็นทาง โรงพยาบาลและโรงเรียนที่อยู่ข้างโรงพยาบาลเหล่านั้นนะครับ ที่เคยมีปัญหาในเรื่องแล้วก็ศูนย์ราชการนะครับ ที่เป็นมีปัญหาที่เคยน้ำท่วมขังอยู่แล้วนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยก็ต้องไปดำเนินการในส่วนเชิงป้องกันที่จะดูแลพื้นที่เปราะบางเหล่านี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการที่จะดูแลไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้สูงอายุหรือเด็กเล็กนะครับ ในกรณีพื้นที่ที่มีความเสี่ยงที่จะน้ำท่วมถึงจำนวนมากก็จะต้องมีการที่จะอพยพคนเหล่านี้ออกมาก่อนนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของพื้นที่ที่มีสิ่งกีดขวางทางน้ำนะครับ ก็ต้องเร่งดำเนินการ เพราะฉะนั้นระยะเวลา 20-30 วันจากนี้ไปก็คือเป็นช่วง เรียกว่าเป็น Golden Period หรือเป็นช่วงเวลาทองก็ได้นะครับมีนาทีทองในลักษณะแบบนี้นะครับ ที่เราจะทำในลักษณะที่เป็นเชิงป้องกันก่อนที่น้ำโขงจะหนุนสูง และก็จะไหลล้นเข้าลำน้ำสาขาของเรานะครับ ก็มีการพิจารณาร่วมกันด้วยนะครับ แนะนำไปนะครับว่าลำน้ำสาขาไหนที่ยังไม่มีประตูระบายน้ำที่จะกั้นแม่น้ำโขงที่จะเข้ามาในลำน้ำสาขาแบบนี้ อาจจะต้องเป็นทำในลักษณะเป็นชั่วคราว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสร้างบิ๊กแบ็กแล้วก็มีเครื่องสูบน้ำสำรองเอาไว้ที่จะสูบน้ำในพื้นที่ที่ออกมาสู่น้ำโขงในช่วงระยะเวลาที่น้ำโขงล้นตลิ่ง แล้วก็จะไหลย้อนกลับเข้าไปในพื้นที่ อีกส่วนหนึ่งก็คือทางส่วนหนองกุดทิงเนี่ยก็แนะนำให้ว่า หนองกุดทิงควรที่จะเป็น ใช้เป็นเครื่องมือในเรื่องของเป็นพื้นที่แก้มลิง เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ระบายน้ำออกหนองกุดทิงให้มากที่สุดเท่าที่มากได้ ก็จะมีพื้นที่ที่จะรองรับน้ำในช่วง ใน ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปก็ฝนจะชุกมากๆในพื้นที่ของจังหวัดบึงกาฬครับ